การดำรงซีบทึกต้องโดยทิศหกของขล่า,ลา,าดข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในอริยวินัยมีการนอบน้อมทิศทั้งหกย่างใดข้าน้อยพระองค์จงแสดงธรรมที่เป็นการนอบน้อมทิศทั้งหกในอริยวินัยเถิดข้าบดีบุตรเมื่อใด อริยะสาวกละเสียดยซึ่งกรรมกิเลสซีประการบอกระทำกรรมอันเป็นบาปโดยฐานะทั้งสี่และบอเซฟทางเสื่อมอบายามุกแห้งโภคขะหกทางเมื่อนั้นเขาซือว่าเป็นผู้ปัสสจากกรรมอันเป็นบาปรวมสิบสี่อย่างเป็นผู้ปิดกั้นทิฏท,ทั้งหกโดยเฉพาะแล้วด้วยอากาศยังนี้ซือว่า เขาปฏิบัติแล้วเพื่อสนะโลกทั้งสองทั้งโลกนี้และโลกอื่นเป็นอันเขาปาลบกระทําครบถ้วนแล้วเขาเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ภายหลังแต่การตายเพราะการทําลายแห้งกายดังนี้กรรมกิเลสที่ประการอันอริยสาวกนั้นละเสียได้แล้วเป็นย่างใดหนอค้ะบดีบุตร ปานาติบาตเป็นกรรมกิเลสอธินนาทานเป็นกรรมกิเลสกาเมสุมิสาจารเป็นกรรมกิเลสมุสาวาตเป็นกรรมกิเลสกรรมกิเลสที่ประกาศเล่านี้เป็นกรรมอันอริยสาวกนั้นละคาดแล้วอริยสาวกบกธรรมกรรมอันเป็นบาปโดยฐานะทั้งซี่เป็นย่างใดหนอ ผู้ถึงเึ่งฉันทาคติลำเอียงเพาะหักซือวากระทกำกรรมอันเป็นบาปผู้ถึงเึ่งโทสาคติลำเอียงเพาะเกียรตสังซือวากระทกำกรรมอันเป็นบาปผู้ถึงเึ่งโมหาคติลำเอียงพเงยงพาะโง่เขาซือวากระทกำกรรมอันเป็นบาปผู้ถึงเงึ่งพญาคติลำเอียงพเพาะย้านกลัวซ,อวซือวากระทกำกรรมอันเป็นบาป ข้บดีบุตรเมื่อใดอริยสาวกบอ่อถงซึ่งฉันทาคติบอ่อถงซึ่งโทษาคติบ่เถงซึ่งโมหาคติบ่เถงซึ่งพญาคติเมื่อนั้นซือว่าบ่กะทำกรรมอันเป็นบาปโดยฐานะทั้งสี่เล่านี้ดังนี้อริยสาวกบ่เสพทางเสื่อมแห่งโภคะหกทางเป็นย่างใดหนอ คฮบดีบุตรการตามประกอบในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเนื่องด้วยของเมาคือสุลาและเมรัยเป็นทางเสื่อมแห่งโภ่คะการตามประกอบในการเที่ยวตามห้อมซอกซอยในเวลาวิกาลเป็นทางเสื่อมแห่งโภ่คะการเที่ยวไปในที่สุมนุมแห่งความเมาเป็นทางเสื่อมแห่งโภ่คะ การตามประกอบในธรรมเป็นท se. <tô. S 1> ี่ตั้งแห่งความประมาทคือการพนันเป็นทางเสื่อมแห่งโภกะการตามประกอบในบาปมิตรเป็นทางเสื่อมแห่งโภกะการตามประกอบในความเกียดข้านเป็นทางเสื่อมแห่งโภกะคหบดีบุตรอรลิยสาวกเป็นผู้ปกปิดทิศทั้งหกโดยเฉพาะแล้วเป็นย่างใดน้อคหะบดีบุตร จงหูว่าทิศทั้งหกเล่านี้มีอยู่คือจงหูว่ามานดาบิดาเป็นปุรัตถิมทิศทิศเบื้องหน้าจงหูว่าอาจารย์เป็นทักขินทิศทิศเบื้องขวาจงหูว่าบุตรภรรยาเป็นปัจฉิมทิศทิศเบื้องหลังจงหูว่ามิตรสหายเป็นอุตรทิศ ทิศเบื้องสายจงหูว่าธาตุกร,รมก่อนเป็นเตุถิมทิศท,ทิศเบื้องตำ่ำจงหูว่าสมณะพามเป็นอุปริมทิศท,ทิศเบื้องถึงหน้าที่ที่ควรปฏิบัติต่อทิศเบื้องหน้าคหะบดีบุตรทิศเบื้องหน้าคือมารดาพิดาอันบุตรควรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการ คือ 1. ท่านเลี้ยงเห่าแล้วเหาจากเลี้ยงท่าน 2. เหาจักทำคิดของท่าน 3. เหาจะดำลงวงสกุล4เหาจะปฏิบัติตนเป็นทายาท 5. เมื่อท่านทำกาละล่วงลับไปแล้วเหาจะกระทำทักขินาอุทิศท่าน ข้าบดีบุตรทิดเบื้องหน้าคือมารดาบิดาอันบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์บุตรโดยฐานะห้าประการคือ 1. ห้ามเสียจากบาป 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. ให้ศึกษาศิลปะ 4. ให้มีคู่ครองที่สมควร หมอบมรดกให้ตามเวลาเมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องหน้านั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกันแล้วเป็นทิศกษเมบ่มีภัยเกิดขึ้นหน้าที่ที่ควรปฏิบัติต่อทิศเบื้องขวาคะบดีบุตรทิศเบื้องขวาคืออาจารย์อันสิทธ์ควรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ 1ด้วยการลุกขึ้นยืนครับสองด้วยการเข้าไปยืนคอยฮับไซส,สามด้วยการเสื้อฝังยังยิ่ง4ด้วยการดูแล 5. ด้วยการศึกษาศิลปะวิทยาโดยเขาลบคะบดีบุตรทิดเบื้องขวาคืออาจารย์ อนสิทธิปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์สิทธิโดยฐานะห้าประการคือ 1. แนะนำดี 2. ให้ศึกษาดี 3. บอกศิลปะวิทยาสิ้นเสิ่ง 4. เหตให้เป็นที่หูจักในมิตรสหายทําทำการคุ้มครองในทิศท,ทั้งปวง เมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องขวานั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกันแล้วเป็นทิศเกษมบ่มีภัยเกิดขึ้นหน้าที่ที่ควรปฏิบัติต่อทิศเบื้องหลังคะบดีบุตรทิศเบื้องหลังคือภรรยาอันสามีควรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือหนึ่งด้วยการยกย่อง 2. ด้วยการบร่ดูมิน 3. ด้วยการบร่ประพฤตินอกใจ 4. ด้วยการมอบความเป็นใหญ่ในนาทีให้ 5. ด้วยการให้เครื่องประดับคหะบดีบุตรทิศเบื้องหลังคือภรรยาอันสามีปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์สามีโดยฐานะห้าประการคือ หจัดแจงการงานดี 2. สงสงเคคนข้างเคียงดี 3. บอรประพฤตินอกใจ 4. ตามหักษาทรัพย์ที่มีอยู่ 5. ขยันขันแข่งในการงานทั้งปวงเมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องหลังนั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกันแล้วเป็นทิศกษะเม บ่มีภัยเกิดขึ้นหน้าที่ที่ควรปฏิบัติต่อทิศเบื้องซ้ายคะาบดีบุตรทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหายอันกุลบุตรควรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ 1. ด้วยการให้ปัน 2. ด้วยการเว้าจ่าม่วนหู 3. ด้วยการประพฤติประโยชน์4 ด้วยการวางตนเสมอกัน 5. ด้วยการบอร่อเก้าคำอันเป็นเครื่องให้แตกกันคหะบดีบุตรทิดเบื้องซ้ายคือมิตรสหายอันกุลบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรโดยฐานะห้าประการคือ 1. นักษามิตรผู้ประมาทแล้ว 2. หักษาทรัพย์ของมิตรผู้ประมาทแล้ว 3. เป็นที่เพิ่งแก้มิตรเมื่อมีภัย 4. บอ่ทอดทิมในยามมีอันตราย 5. นับถือสมาชิกในวงของมิตรเมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องซ้ายนั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกันแล้วเป็นทิศกษเมบ่อมีอมภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่ควรปฏิบัติต่อทิตเบื้องตำคาหบดีบุตรทิตเบื้องต่ำคือทาศกรรมกรอันนายควรปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการคือ 1. ด้วยให้ทำการงานตามกำลัง 2. ด้วยการให้อาหารและรางวัล 3. ด้วยการรักษาพยาบาลยามเจ็บไข้4 ด้วยการแบ่งปันของมีรถประลาดให้ 5. ด้วยการปล่อยให้อิสระตามสมัยขะบดีบุตรทิดเบืองต่้คือทาตกรรมกรอันนายปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์นายโดยฐานะห้าประการคือ 1. เป็นผู้ลุกขึ้นทำงานก้อนนาย 2. เลิกงานตามหลังนาย 3. ถือเอาแต่ของที่นายให้ 4. กระทำการงานให้ดีที่สุดหํานำเกียรติคุณของนายไปเล่าลือเมื่อเป็นดังนี้ทิศเบืองต้ำนั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกันแล้วเป็นทิศกษมบ่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่ควรปฏิบัติต่อทิศเบื้องเถิงคหบดีบุตรทิศเบื้องเถิงคือสมณะพราหมณ์อันกุณบุตรควรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือหด้วยเมตตากายกรรม 2. ด้วยเมตตาวจีกรรม 3. ด้วยเมตตามนโนกรรม 4. ด้วยการบอรปิดประตูคือยินดีตอนหับ 5. ด้วยการคอยเท่าไหวอมิสทานคหะบดีบุตรทิศเบื้องเถิงคือสมณะพราหมณ์อันกุลบุตรป,ปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรโดยฐานะหกประการคือ 1. ห้ามเสียจากบาป 2. ให้ตังอยู่ในความดี 3. อนุเคราะห์ด้วยใจอันงดงาม 4. ให้ฟังในสิ่งที่บอเคยฟัง 5. เหตุสิ่งที่ได้ฟังแล้วให้แจ้มแจ้งถึงที่สุด 6. บอกทางสวรรค์ให้เมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องถึงนั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกันแล้วเป็นทิศเกษม บ่มีภัยเกิดขึ้นความบ่มีโลกเป็นลาบยางังยิ่งความสันโดษเป็นศัพย์ยังยิ่งความคุ้นเคยกันเป็นญาติยงังยิ่งนิพพานเป็นสุขยงังยิ่ง